สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน ผีป่าปะทะกลุ่มนายพราน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากที่จัดการกับผีโป่งข้างเสร็จแล้ว ก็ได้พากันนอนพักผ่อนเอาแรง เช้าวันใหม่มาเยือน ทุกคนก็พากันเดินทางขึ้นเขาต่อ ในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึง แถวนี้แหละที่พวกเราจะล่าเสือ ทุกคนระมัดระวังตัวด้วย พรานดำบอกกับทุกคน เมื่อเดินทางสำรวจบริเวณรอบๆแล้ว ก็เจอเข้ากับรอยเท้าเสือ ขนาดเท่าชามก๋วยเตี๋ยว ชายสูงวัยดูท่าจะพึงพอใจมาก ไม่เสียแรงจริงๆ ที่เสี่ยงอันตรายขึ้นมา ชายสูงวัยพูดไปพลางยิ้มไป จากนั้นพรานดำกับทุกคน ก็พากันเดินหาแหล่งอาหารของสัตว์ แล้วก็เจอเข้ากับรอยเท้าสัตว์อีกมากมาย ที่ลงมากินลินโป่ง แล้วพรานดำก็บอกกับทุกคนว่า คืนนี้เราจะมานั่งห้างกันที่นี่ จากนั้นทุกคนก็ไปตัดไม้บริเวณอื่น มาผูกห้าง เพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกตของสัตว์ป่า เมื่อผูกห้างเสร็จทั้งสองห้างแล้ว ก็พากันขึ้นไปนั่งบนห้าง โดยนั่งห้างละเจ็ดคน พรานดำกับพรานมั่นก็แยกอยู่คนละห้าง ด้วยความเป็นห่วงคนเมือง จึงผูกห้างแค่สองห้าง ถึงห้างจะใหญ่หน่อยและนั่งหลายคนก็ช่าง จนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงดึก สัตว์ป่าก็เริ่มออกหากิน ทันใดนั้นก็มีฝูงหมูป่าลงมากินดินโป่ง ผ่านไปไม่กี่นาที ก็มีกวางหนุ่มสองตัวลงมากินโป่งอีก ด้วยคืนนี้พระจันทร์เต็มดวง จึงทำให้มองเห็นฝูงหมูป่าและกวางหนุ่มอย่างชัดเจน อากาศก็เย็นสบาย เสียงแมลงกลางคืนก็พากันขับร้อง บรรยากาศช่างดียิ่งนัก ทันใดนั้น เสียงทุกอย่างกลับเงียบลง สายลมที่เคยพัดวิวกลับหยุดนิ่ง ทุกคนก็พากันเตรียมพร้อม ขณะเดียวกันนั้น ก็มีเสือตัวใหญ่ กระโจนเข้างับคอกวางหนุ่ม พอทุกคนเห็นก็พากันลั่นไก เสียงปืนดังสนั่นป่า กระสุนถูกเข้ากับลำตัวของเสือ มันจึงทิ้งกวางแล้วกระโจนหนีไป โดยมีเลือดหยดเป็นทาง ลูกน้องของชายสูงวัยกำลังจะปีนลงไปยิงซ้ำ แต่ถูกพรานดำกับพรานมั่นห้ามเอาไว้ ขืนพวกเอ็งลงไป คงได้กลายเป็นอาหารพวกมันแน่ ทุกคนจึงเชื่อฟังและทำตามอย่างไม่มีใครขัดข้อง พอรุ่งเช้ามาถึง กลุ่มนายพรานทั้งสิบสี่คน ก็พากันตามรอยเลือดไป เดินมาคู่หนึ่ง ก็เจอเข้ากับกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่ง และมีรอยเลือดหายเข้าไปในกระท่อม ในขณะทุกคนกำลังเดินตรงไปที่กระท่อม ทันใดนั้นท้องฟ้าที่เคยสว่างพลันมืดลง ฝนตกลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และมีเสียงหัวเราะมาจากทุกทิศทุกทาง ทันใดนั้นก็มีเสือสองตัวกระโดดเข้างับลูกน้องชายสูงวัยและคาบหายไป ทุกคนก็พากันตกใจกลัว จากนั้นก็มีผีสาวสองตนพุ่งเข้ามาจับลูกน้องชายสูงวัยไปอีกสองคน จากนั้นเสือสองตัวมันก็กลับมาอีก และผีสองตัวมันก็กลับมาเช่นกัน พรานดำจึงหลับตา และพนมมือขึ้นท่องอาคม แล้วกลายร่างเป็นเสือเข้าต่อสู้กับเสือสองตัวแบบสองลุมหนึ่ง พรานมั่นก็พนมมือขึ้นเช่นกัน แล้วก็ท่องอาคมก่อนดึงมีดที่เหน็บอยู่ที่เอวออกมาสองเล่ม กระโดดเข้าต่อสู้กับผีทั้งสอง พรานทั้งสองสู้ได้อย่างดี ไม่มีทีท่าว่าจะแพ้ แต่ก็มีผีป่าโผล่ขึ้นมาอีกสี่ถึงห้าตัว ตรงเข้าหากลุ่มคนเมือง พรานดำกับพรานมั่นก็เลิกสู้ แล้วหันไปปกป้องคนเมือง ตอนนี้กลุ่มพรานเหลือเพียงแค่สิบคนเท่านั้น ด้วยความสู้ไปหนีไป พรานดำกับพรานมั่นจึงต้านเอาไว้ไม่อยู่ จึงทำให้คนเมืองถูกจับไปอีกสิบคน เป็นหรือตายไม่มีใครรู้ พรานดำกับพรานมั่น ก็สู้สุดความสามารถ แต่ด้วยป้องกันคนอื่นด้วย จึงทำให้พลาดท่าหลายครั้ง ได้รับบาดแผลมีแผลหลายแห่ง และตอนนี้ย่ามของพรานทั้งสองก็หล่นไปไหนไม่รู้ เมื่อชายทั้งสี่อ่อนแอลง ฝูงผีป่าจะทำการปิดบัญชี พุ่งตัวเข้าหา ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองมาปะทะ ทำให้ผีป่าทั้งหลายกระเด็นกลับไป จากนั้นก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินเข้ามา อาตมาขอบิณฑบาตโยม เมื่อฝูงผีและเสือสองตัวเจอเข้ากับพระธุดงค์ก็พากันสงบลง คืนร่างกลับมาเป็นคนปกติ แล้วเดินเข้ามากราบพระท่าน จากนั้นพระท่านจึงถามขึ้น เหตุใดถึงได้ไล่ฆ่ากันเช่นนี้ล่ะ พวกมันทำร้ายแม่ชีของพวกเรา มิหนำซ้ำยังตามเอาชีวิตของท่านอีก อย่างนี้จะไม่ให้พวกข้าจัดการพวกมันอีกหรือ แล้วอย่างนี้จะให้พวกข้าทำเช่นไรเล่า พวกมันยิงกระสุนอาคมใส่แม่ชีของพวกเรา ทำให้แม่ชีคืนร่างกลับมาเป็นคนไม่ได้ ถ้ามันยอมถอนอาคมให้ พวกข้าก็จะยอมปล่อยลูกน้องมันทั้งสิบคน ชายสูงวัยก็ตอบตกลงทันที จากนั้นพวกผีสาวก็พาทุกคนเข้าไปในกระท่อม ก็เจอเข้ากับเสือลายพาดกรตัวใหญ่ นอนหายใจรวยรินอยู่ มีแผลถูกยิงที่ลำตัว พรานดำกับพรานมั่น ก็ทำพิธีถอนอาคม ทันใดนั้นเสือตัวใหญ่ลายพาดกรก็กลับมาเป็นแม่ชี แผลที่ถูกยิงก็หายไป แล้วแม่ชีก็พูดขึ้น แต่ก่อนข้าก็เป็นคนธรรมดาเหมือนพวกท่านนี่แหละ แต่ข้าถูกหมอผีคนหนึ่ง มันทำให้ข้าเป็นแบบนี้ หากข้ากลายร่างเป็นเสือเมื่อใด ถ้าได้กินเนื้อคนแล้ว ข้าจะกลับมาเป็นคนอีกไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ ข้าจึงหนีเข้าป่ามาถือศีลอยู่ที่นี่ และได้ห่างไกลจากผู้คน ส่วนผีป่าพวกนี้ เขาก็เห็นถึงความตั้งใจของข้า จึงขออนุโมทนาบุญด้วย และคอยปกป้องข้าตลอดเรื่อยมา เมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้ว ผีป่าทั้งหลายก็ปล่อยคนเมืองทั้งสิบคน จากนั้นกลุ่มนายพรานก็พากันเดินทางลงจากเขา เมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้านดงมะไฟแล้ว ชายสูงวัยก็ควักเงินสามหมื่นให้กับพรานทั้งสอง พรานทั้งสองก็ไม่อยากจะรับ แต่ชายสูงวัยก็บอกให้รับเอาไว้เถอะ การขึ้นเขาในครั้งนี้ทำให้พวกผมรู้อะไรหลายอย่าง แล้วทุกคนก็ขึ้นรถจากไป เรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ